ข้อสอบโอเน็ตนะคะ หมวดวิชาสังคม สาระที่ 2 หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำเนินชีวิตในสังคม ข้อสอบข้อที่ 1 นะคะ นายแดงขู่ว่าจะเผาบ้านนายดำ ทำให้นายดำต้องเอาเงินทองมามอบให้ นายแดงกระทำความผิดตามข้อใด ข้อกชิงทรัพย์ ข้อขปล้นทรัพย์ ข้อครีดเอาทรัพย์ ข้องอกรรโชกทรัพย์ เฉลยข้องอกรรโชกทรัพย์ เหตุผล นายแดงรู้ว่าจะเผาบ้านนายดำ ทำให้นายดำต้องเอาเงินทองมากองให้ นายแดงกระทำผิด กรรโชกทรัพย์ ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 337 บัญญัติไว้ว่า ข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมรับหรือยอมละ ให้คนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ถูกขืนใจ หรือบุคคลที่ 3 จนผู้ถูกข่มขืนใจยอม ผู้นั้นกระทำความผิดตามฐานกรรโชกทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี และปรับไม่เกิน 10,000 บาท ข้อสอบข้อที่ 2 นะคะ บุคคลใดคือผู้ที่ศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลคนไร้ความสามารถ ข้อกผู้พิทักษ์ ข้อขผู้อภิบาล ข้อคผู้อนุบาล ข้องอผู้ปกครอง เฉลยข้อคผู้อนุบาล เหตุผล ผู้อนุบาลคือผู้ที่ศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลคนไร้ความสามารถ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อค ผู้อนุบาลคือผู้ที่ศาลแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลคนไร้ความสามารถ ข้อสอบข้อที่ 3 นะคะ ประเทศใดมีรูปแบบของรัฐแตกต่างจากประเทศมาเลเซีย ข้อกอินเดีย ข้อขแคนาดา ข้อค อินโดนีเซีย ข้องอสวิตเซอร์แลนด์ เฉลย ข้อคอินโดนีเซีย เหตุผล ประเทศอินโดนีเซียมีรูปแบบของรัฐแตกต่างจากประเทศมาเลเซีย เพราะประเทศมาเลเซียเป็นรัฐ รวมของสหพันธรัฐ มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นคำตอบที่ถูกที่สุดคือข้อคอินโดนีเซีย ข้อสอบข้อที่ 4 นะคะ การปกครองตามหลักการใดทำให้รัฐบาลมีอำนาจจำกัด ข้อก หลักรัฐนิยม ข้อข หลักเทวสิทธิ์ ข้อค หลักนิติธรรม ข้องอ หลักบูรณภาพ เฉลย ข้อค หลักนิติธรรม เหตุผล ในปัจจุบันต้องใช้หลักนิติธรรม โดยเฉพาะประชาชนในระบอบประชาธิปไตย จะเคารพกฎหมาย อยู่ใต้กฎหมาย หลักนิติธรรมคือ การสถาปนาการปกครองภายใต้กฎหมาย โดยการตรวจ ตรากฎหมาย โดยการตรากฎหมาย กฎระเบียบต่างๆ ให้ทันสมัยและเป็นธรรม ซึ่งทำให้รัฐบาลมีอำนาจจำกัด ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อค หลักนิติธรรมทำให้รัฐบาลมีอำนาจจำกัด ข้อสอบข้อที่ 5 นะคะ องค์การใดเป็นผู้ประกาศ ปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ข้อก องค์การยูนิเซฟ ข้อข องค์การยูเนสโก ข้อค สมัชชาแห่งสหประชาชาติ ข้องอ คณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เฉลย ข้อค สมัชชาแห่งสหประชาชาติ เหตุผล องค์การที่เป็นผู้ประกาศ ปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนคือ สมัชชาแห่งสหประชาชาติ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อค สมัชชาแห่งสหประชาชาติ เป็นองค์การที่ ประกาศ ปฏิญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน สมาชิกในกลุ่มม.6/2 มีรายชื่อดังต่อไปนี้ ข้อมีนางสาวอาทิตา เวสโรสกุล นางสาวกนิการอดน้อย นางสาวสุนิสา พรพงษ์วัฒนากุล นางสาวณัชยาโทนสูงเนิน นางสาววริษฐาสอนภูล นักเรียนกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 โรงเรียนสตรีระนอง ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ